ในหน้าที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ศาลปกครองวินิจฉัยอย่างชัดเจนบอกว่าที่ดินพิพาทเนี่ยนะครับเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทย รวมถึง ช่วงท้ายของหน้า ยี่สิบเจ็ด นะครับบอกว่าแม้คำพิพากษาศาลฎีกานะครับจะบังคับ ไม่ได้วินิจฉัยนอกเหนือจากที่ดินแปลงดังกล่าวแล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าชัดเจนว่ามันเป็นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยเว้นแต่บุคคลภายนอกจะสามารถพิสูจน์สิทธิ์ได้ว่ามีสิทธิ์ที่ดีกว่าพอพูดมาถึงตรงนี้ผมทำให้ผมนึกถึงหน้าของนายอนุทิน ชาญวีรกูลลอยมาเลยทำไมต้องพูดอย่างนั้นนะครับคนของเขากระโดงหรือองคาพยพของเขากระโดงที่พยายามจะต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้กับคนบางคนที่อยู่ในเขากระโดงนั้นเนี่ยพยายามที่จะประกาศบอกว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคุณกล้าไหมล่ะคุณไปฟ้องเองผมก็เลยจะถามนายอนุทิน ชาญวีรกูลนะครับว่าคนที่คุณไปอาศัยบ้านเขาอยู่เนี่ยนะอาศัยทะเบียนบ้านเขาอยู่เขากล้าไหม เขากล้าจะไปฟ้องการรถไฟไหมแล้วไปสู้กันไหมขนาดชาวบ้านตาสีตาสายังลุกขึ้นกล้าทวงสิทธิ์ไปฟ้องการรถไฟแห่งประเทศไทยและกรมที่ดินเลยคุณกล้าไปบอกคนที่คุณเป็นเจ้าบ้านที่คุณมาอาศัยอยู่ไหม ที่นะครับคณะกรรมการไม่เพิกถอนโฉนดที่ดินเขากระโดงเนี่ยนะครับแถลงข่าวในวันที่สิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมาคาดเคลื่อนต่อความเป็นจริงหลายประการผมประกาศในช่วงท้ายแบบนี้ นะครับว่าผมเองเนี่ยนะในฐานะที่เป็นประชาชนคนไทยคนบุรีรัมย์เนี่ยนะครับไม่ได้มีอำนาจรัฐผมเดินทางมาต่อสู้หลายครั้งที่พี่น้องสื่อมวลชนเห็นผมเนี่ยด้วยเงินด้วยทุนส่วนตัวของผมไม่มีนักการเมืองไม่มีเงินส่วนไหนที่จะมาดูแลผมแต่ผมก็จะกล้านะครับประกาศยืนยันตรงนี้ว่าผมจะต่อสู้เพื่อทวงคืนเขากระโดงซึ่งเป็นสาธารณสมบัติของแผ่นดินมาให้กับคนไทยให้จงได้ เอาสวสีน้ำเงินคุณคืนไป เอาเขากระโดงคืนมาเอาสวสีน้ำเงินคืนไปเอาเขากระโดงคืนมาเอาสวสีน้ำเงินคืนไปเอาเขากระโดงคืนมาขอบคุณครับ